หน่วยที่5นะครับทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์นะครับในหน่วยนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับการบอกวิธีและประโยชน์ของการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนนะครับ อันดับแรกนะครับเรามาดูความหมายและความจำเป็นของทรัพยากรนะครับเนื่องจากว่ามนุษย์มีความต้องการในการ ทั้งสิ่งของและก็บริการต่างๆนะครับไม่รู้จักจบสิ้นนะครับรวมไปถึงบางคนยังมีความต้องการในบางสิ่งที่แตกต่างไปจากคนอื่นด้วยนะครับแต่เนื่องจากทรัพยากรที่นำมาสนองความต้องการของเรานั้นมีจำกัดจึงจำเป็นต้องมีการใช้ทรัพยากรเหล่านั้นอย่างประหยัดนะครับแล้วก็ทำยังไงก็ดี หน่วยที่5นะครับทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์นะครับในหน่วยนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการบอกวิธีนะครับและก็ประโยชน์ของการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนนะครับ เนื่องจากนะครับว่ามนุษย์มีความต้องการในสิ่งของและบริการต่างๆอย่างไม่จำกัดนะครับแล้วก็บางคนยังมีความต้องการในบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างไปจากบุคคลอื่นด้วยนะครับแต่เนื่องจากทรัพยากรที่นำมาสนองความต้องการของมนุษย์นั้นมีจำกัดจึงจำเป็นต้องมีการใช้อย่างประหยัดและก็ใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ อันดับแรกนะครับเรามาดูความหมายของคำว่าทรัพยากรก่อนนะครับ ทรัพยากรก็หมายถึงสิ่งที่นำมาผลิตสินค้าและบริการนะครับเพื่อจำหน่ายจ่ายแจกให้แก่ผู้บริโภคนะครับหรือนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะครับโดยสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะครับได้แก่1ก็คือทรัพยากรมนุษย์นะครับได้แก่แรงงานและการบริการจากมนุษย์เองนะครับอย่างที่2คือทรัพยากรอื่นๆนะครับได้แก่ทรัพยากรธรรมชาติและทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือว่าเป็นสินค้าที่เป็นทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรโรงงานเครื่องมืออุปกรณ์การผลิตนะครับ ทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์หรือปัจจัยการผลิตทางเศรษฐศาสตร์ก็หมายถึง <coughs> ขออภัยครับ นอกจากนี้นะครับยังมีสิ่งที่เรียกว่าทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์อยู่ด้วยนะครับหรือว่าปัจจัยการผลิตทางเศรษฐศาสตร์ ซึ่งก็หมายถึงปัจจัยการผลิตประเภทต่างๆนะครับที่นำมาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการโดยแบ่งออกเป็น4ประเภทใหญ่ๆนะครับได้แก่1ก็คือทรัพยากรธรรมชาตินะครับ และก็ที่ดินนะครับซึ่งผลตอบแทนจากทรัพยากรปัจจัยการผลิตประเภทนี้ก็คือค่าเช่านะครับอย่างที่2นะครับคือปัจจัยการผลิตด้านแรงงานนะครับผลตอบแทนก็คือค่าจ้างนะครับ ประเภทที่3คือทุนนะครับผลตอบแทนที่ได้จากทุนก็คือดอกเบี้ยแล้วก็4ผู้ประกอบการนะครับผลตอบแทนที่ได้จากการเป็นผู้ประกอบการก็คือกำไรนะครับ เรามาดูความจำเป็นของการใช้ทรัพยากรนะครับเนื่องจากปริมาณและคุณภาพของทรัพยากรนะครับก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญนะครับในการกำหนดความสามารถในการผลิตของประเทศนะครับแล้วก็ชี้ให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างประเทศต่างๆได้นะครับ ปัญหาทางเศรษฐกิจก็จะมีสาเหตุสำคัญมาจากความต้องการของมนุษย์ที่ไม่มีความสิ้นสุดสังคมจึงต้องเผชิญกับการขาดแคลนหรือความไม่เพียงพอของทรัพยากรนะครับเพราะว่ามันมีจำกัด หากเราต้องการสินค้าเฉพาะอย่างนะครับหรือว่าบริการที่เหมือนกันนะครับ หากคนต้องการเฉพาะสินค้าและบริการที่มีความจำเป็นเท่านั้นนะครับก็คงไม่เกิดปัญหามากนักแต่เนื่องจากว่ามีการสร้างความต้องการใหม่ๆตลอดเวลานะครับจึงเกิดปัญหาเศรษฐกิจที่สังคมต้องเผชิญก็คือเรื่องของทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับ ควรจะถูกนำไปใช้ผลิตสินค้าอะไรและในจำนวนเท่าใดนะครับผลิตด้วยวิธีการอย่างไรนะครับใครควรจะเป็นผู้ได้รับสินค้าไปและจำนวนเท่าใดนะครับทำอย่างไรเราจึงจะสามารถใช้ทรัพยากรของสังคมให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ได้นะครับเพราะในแต่ละสังคมจะมีทรัพยากรแต่ละประเภทมากน้อยแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็มีคุณภาพต่างกันด้วย อีกทั้งการใช้ทรัพยากรธรรมชาติไปเรื่อยๆนะครับโดยไม่มีการสงวนรักษาหรือว่าการอนุรักษ์เอาไว้รวมไปถึงการสร้างขึ้นมาใหม่ทดแทนให้ทันกับสิ่งที่สูญเสียไปในการผลิตนะครับในอนาคตก็ย่อมเกิดการขาดแคลนทรัพยากรนั้นขึ้นได้สังคมจึงต้องมีการรอบคอบมากที่สุดในการใช้ทรัพยากรนะครับโดยเฉพาะทรัพยากรทางธรรมชาติ เราจะมาดูหลักการนะครับและวิธีการในการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ หลักการแรกคือหลักการของการใช้ทรัพยากรทุกชนิดที่มีอยู่นะครับอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ก็หมายถึงการใช้วิธีการผลิตนะครับที่ใช้ทรัพยากรน้อยที่สุดนะครับเพื่อให้ได้ผลผลิตมากที่สุดนะครับโดยคำนึงถึงความเหมาะสมในการเลือกใช้ทรัพยากรและความคุ้มค่าในการผลิตด้วยนะครับ หลักการที่ 2 คือการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดนะครับโดยจะมีองค์ประกอบของหลักการอยู่ 4 ด้านด้วยกันนะครับคือ 1. ลดการใช้นะครับลดการบริโภคของที่ฟุ่มเฟือยและไม่จำเป็นนะครับ 2 ก็คือการใช้ซ้ำนะครับเป็นการใช้สิ่งของที่ใช้แล้วนำมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์ให้คุ้มค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีที่3นะครับเป็นเรื่องของการซ่อมแซมนะครับโดยการทำให้ทรัพยากรที่ชำรุดเสียหายกลับคืนสู่สภาพที่ใช้การได้และ 4 คือการแปรสภาพกลับมาใช้ใหม่นะครับโดยการแปลงผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ใช้ประโยชน์ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับคือการปลูกสร้างจิตสำนึกของคนในสังคมให้รู้คุณค่าของการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับโดยต้องปลูกฝังการรู้คุณค่าของทรัพยากรตั้งแต่เด็กนะครับค่อยๆปลูกฝังกล่อมเกลามาให้มีความเข้าใจในคุณค่าของทรัพยากร รวมไปถึงก็ต้องมีการระดมรณรงค์นะครับให้เกิดความตระหนักและการเรียนรู้เกี่ยวกับคุณค่าของทรัพยากรอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับซึ่งก็อาจจะมาจาก ความร่วมมือของทุกภาคส่วนในสังคมนะครับแล้วก็มีการกำหนดแนวทางการปฏิบัตินะครับในการอนุรักษ์และการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าอย่างเป็นรูปธรรมด้วยนะครับ สำหรับการวางแผนการใช้ทรัพยากรโดยการประยุกต์ใช้เทคนิคและวิธีการใหม่ๆนะครับก็เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ส่วนรวมนะครับและก็ต้องทันกับสภาพปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาด้วยในการใช้ทรัพยากรนะครับโดยมีการนำเทคนิคและวิธีการใหม่ๆในการ อนุรักษ์การใช้ทรัพยากรเข้ามาใช้นะครับ เทคนิคและวิธีการใหม่ๆเหล่านี้ก็คือความรู้นะครับและวิทยาการต่างๆทั้งในทางด้านวิทยาศาสตร์และก็ศาสตร์อื่นๆนะครับอาจจะเป็นเครื่องมือที่เป็นเครื่องจักรอุปกรณ์หรือว่าความรู้ในการบริหารจัดการต่างๆนะครับซึ่งเมื่อนำมาใช้แล้วก็จะเกิดประโยชน์ต่อการผลิตสินค้าและบริการในหลายแนวทางนะครับทำให้สามารถผลิตสินค้าและบริการได้มากขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องมีการค้นพบทรัพยากรใหม่หรือไม่จำเป็นต้องทำลายทรัพยากรอื่นเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็เป็นการนำเทคนิคต่างๆแล้วก็การวางแผนการใช้ทรัพยากรอย่างเหมาะสมมาร่วมกับการอนุรักษ์ทรัพยากรให้มันมีความยั่งยืนนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สังคมต้องมีการวางแผนนะครับและก็อาศัยความร่วมมือของทุกคนในการประยุกต์เทคนิคและก็วิธีการต่างๆนะครับเพื่อให้การใช้ทรัพยากรนั้นนะครับตอบสนองต่อปัญหาและความต้องการของเราทุกคนจริงๆนะครับลดการใช้ทรัพยากรที่ฟุ่มเฟือยลงนะครับรวมไปถึงการอนุรักษ์นำกลับมาใช้ใหม่หรือว่าใช้สิ่งอื่นทดแทนให้มันมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลในแง่ของการบริหารจัดการมากที่สุดด้วยนั่นเองนะครับ